เล่นอะไรในที่เขาโหลดในแอปตามเยอะแยะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เด็กสองขวบชัดดง shutdown ปิดอะไรเป็นหมดนะ
โอ้สุดยอดมาก
เรานี่ตอนนั้นอ่ะกว่าจะเรียนได้เรียนคอม
คืออะไรวะ
มหนึ่งมสองได้เรียนคอมพิวเตอร์อะนะถึงว่าวิวัฒนาการตอนนี้ถึงบอกว่าเด็กสมัยนี้อาจจะเรื่องเรื่องด้วยจากไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
การปลูกฝังจากพ่อแม่เนาะก็อาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บได้เร็วและเรื่องของอาหารการกินอีกนะสมัยนี้พ่อแม่ก็อ่ะกับข้าวนอกบ้านอย่างเดียวเลยนะคะบางทีไปรับลูกกว่าจะรถติดฝ่าฟันกว่าจะมาถึงบ้าน
ใช่ค่ะ ได้ง่าย ใช่ใช่ค่ะ ไม่มีเวลาทำ
มาทำกับข้งกับข้าวไม่มีละก็ฟาสต์ฟู้ดอ่ะให้ลูกทานอิ่ม่ไปเข้านอนก็จบ
ใช โอ้
นะถึงบอก
เป็นอะไรที่แบบคือแค่พี่เก๋พูดแค่เนี้ยมีความรู้สึกว่าชีวิตทุกวันเนี้ยมันอันตรายมากขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะ
ใช
อื่
ถึงบอกไงคะว่าสมัยนี้ทั้งเด็กไม่ต้องไม่ต้องอายุแบบบางวันเราคิดไงว่าอายุสามสี่สิบก็ค่อยเป็นโรคภัยไข้เจ็บแต่สังเกตไลฟ์สไตล์เด็กสมัยนี้อะในการเล่นเกมเล่น
ม ค่ะ
iPad สายตาสั้นอย่างเงี้ย
แม้แต่การกินการใช้ชีวิตโอ้โห
การกิน ใช่ถึงบอกไง
มันเสี่ยงตั้งแต่ผู้จริงๆอะเสี่ยงตั้งแต่เดินได้เลยมั้ง
นั่นแหละนมตอนนี้ก็นมผงด้วยอะ
อ่าใช
ตอน่นี้คือการอะไรนะทานนมผงตอนนี้เนี่ยก็เฮ้ยเมื่อก่อนคนนมผงแทบไม่มีไงมีแต่นมแม่อย่างเดียวไง
ค่ะใช่ อ่าใช่ใช่ใช่
นะนมผงนมวัวตอนนี้นมผงก็ที่บอกมีสารเจือปนปนเปื้อนเหล็กอ่าที่มีข่าวกันไง
ก่อนนมแม่ เออเราก็ไม่รู้นะจริงๆ ใช่ใช่โหโด่งดังเลยตอนนั้น
นั่นแหละถึงบอกไงคะคนถึงเป็นแบบเด็กก็เป็นภูมิแพ้กันเยอะเป็นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอายุอ่าเขาเรียกว่าค่าเฉลี่ยอายุที่ยืนมันน้อยลงไปเรื่อยๆ
ใช่ อืม ถูกต้องเลยค่ะท่านผู้ชมอืม
เนาะ อันนี้ง่ายๆนะถึงบอกว่าต้องควรไปตรวจร่างกายสุขภาพประจำปีเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เราก็คือมีหลักการง่ายๆเนาะที่มาฝากกันนะน้องจุ๋ม
อืมใช่ค่ะอ่ะเหลือเอาอีกอีกข้อหนึ่งไหมเอาอีกข้อหนึ่งแล้วกันเนาะเขาถามเขาบอกว่าเราไปตรวจสุขภาพเนี่ยค่ะแลบเนี่ยค่ะสำคัญไหมคือหมายถึงว่าการตรวจแลบการอ่า
อืม ค่ะ ตรวจสุขภาพมันมีการใช้ห้องแลบเออ
อ่า เนี่ยค่ะสำอ่าคือการต้องตรวจแลบก่อนไหมสำคัญไหมคือจริงๆแล้วเนี่ยค่ะเขาบอกว่าการตรวจแลบเนี่ยค่ะไม่สำคัญเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาคุณหมอเขาตรวจเนี่ยค่ะเขาดูอาการของเราเป็นหลัก
ค่ะ
อ่าเขาจะดูอาการของเราก่อนความเสี่ยงที่เกิดการเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตประจำวันของเรามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน
อืม เหมือนซักประวัติ
อ่าใช่ค่ะเหมือนซักประวัติของคนไข้ก่อนมากกว่าส่วนห้องแลบเนี่ยค่ะมาเราก็
ค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย
เป็นอ่าใช่ค่ะเป็นขั้นตอนที่แบบคุณหมอเขาจะพิจารณาว่าเราควรจะเข้าห้องแลบไหน
เจาะลึกแบบแบบอีกทางหนึ่งนะคะ
อืม ใช
คือ่เบื้องต้นเบสิกในการตรวจสุขภาพเนี่ยก็คือมีอยู่แล้วในการซักประวัตินู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราแบบถ้าแล้วแต่พิจารณาของหมอละกันถ้าเกิดว่าเรามีปุ๊บเขาก็จะส่งเข้าห้องแลบแต่จู่ๆเราปุ๊บจะไปตรวจแลบเลยเนี่ยทั้งหมดค่าใช้จ่ายสูงนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันใช่ค่ะสูงมาก
ตรวจแลบอะไรเงี้ย
อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่เก๋ตรวจอะไรนะที่มันต้องสแกนเข้าไปในทั้งตัวเลยอะ
เอ็มอาร์ ไอ
ไอมาไออันนั้นอันนั้นน่ะสูงมากจริงๆอืม
อันนั้นคือเกี่ยวกับพวกสมองครั้งละสองหมื่นเคยตรวจ
จริงเหรอเคยด้วยเหรอ
แต่คนในครอบครัวคนที่บ้านไม่ใช่พี่เก๋ค่ะคนที่บ้านก็ก็คือสองหมื่นเลยนะคะประมาณสองสามหมื่นนะคะตอนเนี้ย
<chuckles> ใช่ค่ะ อันนั้นน่ะคือจริงๆแล้วอะค่ะเหมือนที่พี่เก๋บอกเราต้องดู ระดับเขาเรียกว่าระดับความเสี่ยงระดับการดูแลร่างกายของคนเรานะคะว่าสำคัญมากน้อยแค่ไหนกับการตรวจอ่าที่เข้าเครื่องแบบนี้กับการตรวจห้องแลบแล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่จำเป็นว่าเราต้องซื้อแพ็กเกจแพงๆเพื่อ่ที่จะไปตรวจตัวเราเองบางทีมันเปลืองเกินไปเหมือนที่พี่เก๋บอกอืมใช่ค่ะ
อืม ใช อืมนะคะคือบางทีเหรอก็คือให้หมอเขาซักประวัติอะไรเราก่อนแล้วก็ค่อยแบบแล้วแต่วิจารณญาณของหมอละกันนะในการที่เราตรวจลึกไปอีกบางทีตรวจ
ใช่ใช่ค่ะ
step แรกอ่ะไม่เจอก็ค่อยตรวจ step สองนะคะอย่างที่บอกว่าห้องแลบเนี่ยมันเป็น
ใช่
step สุดท้ายในพี่เก๋ก็เคยตรวจเอ่อคนในครอบครัวคือคนญาติญาติกันเนี่ย
ต้อง ค่ะเป็นไงคะอืม
ก็คือคือเขามีความผิดปกติอะค่ะแต่คือตรวจเบื้องต้นก่อนอะเบื้องต้นไม่เจอไปไป
ค่ะ
step ที่สอง step ที่สองไม่เจอก็
ค่ะ
step ที่สาม
ใช่ค่ะ
จู่ๆถ้าไป step ที่สามเลยบางทีมันเป็นสิ้นเปลืองไงคือเราก็เข้าใจแหละว่ามันมันอาจจะไม่ผลแต่คือต้องเป็นทีละ
ใช่ค่ะ
step ดีกว่านะอาจจะเบื้องต้นก่อนอย่างเงี้ยค่ะบางทีห้องแลบเนี่ยคือมันเป็นสุดท้ายแล้วล่ะพอห้องแลบมันแบบค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะอืม สุดท้ายดีกว่าอืม สูงมากนะคะสูงมากๆเลยจริงๆเพราะว่าห้องแลบเนี่ยแต่ถามว่าดีไหมมันก็ดีเพราะว่ามันตรวจได้เกือบหมดเลยนะ
นะ ใช่ ใช่ใช่ใช่
คือตรวจได้ทุกอย่างเลยแต่ว่านั่นแหละบางทีเราไม่จำเป็นนะคะท่านผู้ชมบางทีเราไม่ได้มีความเสี่ยงถึงขนาดนั้นนะคะร่างกายเราก็ยังไม่ได้แบบ
อืม ควรจะไปพบแพทย์ก่อนดีกว่าในการที่เราตรวจสุขภาพประจำปีเนาะนะแต่นี้พี่เก๋มีตัวอย่างนะน้องจุ๋มก็คือว่ามีคนที่เอ่อคือคนรู้จักกันเนี่ยแหละค่ะคือทานน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเนี่ยมานานหลายปีนะคะซึ่งคือน้องเขาอะเป็นเรื่องของมะเร็ง
เออใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าเป็นมะเร็งนะคะเต้านมแต่ว่ามีการทานเนี่ยมีการตรวจอยู่แล้วพวกเนี้ยคือเขามีคือตอนแรกเขาที่เขาเป็นนะเขาไม่ได้ตรวจเพราะว่ามันไม่มีบ่งบอกอาการไง
อ๋ อ อ๋อค่ะ อื
อ่าแต่ไปเจออีกทีก็คือเป็นระยะสุดท้ายต้องตัดทิ้ง
ม
ป๊บแล้วเขาก็เลยเลือกอาหารเสริมที่มีค่าค่าอะไรที่ต้านไอตัวค่ามะเร็งได้เยอะที่สุดอะก็คือตัวแกมมานั่นแหละ
อุ๊ยุน่ากลัว อาค่ะ อาใช่ค่ะ
ก็คือต้านอนุมูลอิสระเขาก็เลือกทานน้ำมันรำข้าวแล้วหลังจากนั้นเขาไปการไปตรวจ
อืม อืมค่ะ
คนที่เป็นมะเร็งและมีการผ่าตัดเนี่ยจะตรวจบ่อยนะ
ใช่ค่ะต้องดูแลพูดง่ายๆต้องดูแลต้องอยู่ในความดูแลของหมอเลยนะอืม
อืม ใช่แล้วพอตรวจเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ามะเร็งลดลง Amazing มากๆเลยอันนี้คือเป็นที่เป็นเคสตัวอย่างที่เราเคยสัมผัสเวลาพูดคุยเดี๋ยววันหลังอ่ะเดี๋ยวเราจะมี
ใช่ โอ้โฮดีมาก อันนี้ก็เราก็รู้จักอืม
ใช่แต่วันหลังอ่ะเดี๋ยวเราจะมีการไปสัมภาษณ์พูดคุยมาให้ท่านผู้ชมแล้วกันนะเพราะว่าอะไรเพราะอย่างที่บอกค่ะในการสุขภาพประจำปีมันดีอยู่แล้วเราจะได้รู้ก่อนนะคะแต่วันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสุขภาพดีอยู่แล้วหรือเรามีอะไรที่แบบเรากลัวที่จะไปตรวจสุขภาพเนี่ย
อาจจะนะคะอืม ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราสามารถหาทางเลือกหนึ่งก็คืออาหารเสริมก็คือตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวได้เลยนะน้องจุ๋ม
ใช่แล้วค่ะอืม
เพราะว่าสารอาหารสำคัญจะอยู่รวมอยู่ในนี้แล้วก็เป็นพื้นฐานเลยที่สามารถเลือกทานได้ง่าย
ใช่ ถูกต้องเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะคือหลายๆท่านอาจจะมองหาผลิตภัณฑ์หรืออาหารเสริมดีๆอยู่บางท่านอาจจะแบบอยากทานแต่ไม่รู้จะทานตัวไหนดีที่ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยคือพูดง่ายๆคือมันครอบคลุมหมดทั้งร่างกายอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตัวเนี้ยค่ะวันนี้เราเจอแล้วนะจุ๋มเองจุ๋มกับพี่เก๋เองก็ทานตลอดเหมือนกันเป็นคนที่ทานน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวอยู่ตลอดเหมือนกันนะคะแล้วแต่ถึงแม้ว่าเราสองคนจะไม่ได้มีโรคอะไรแต่เราก็ทานเพื่อรักษาสุขภาพ
อืม ค่ะ อืม ใช่ ก็เหมือนเอาง่ายสตาร์ฟเซลล์เราไว้อะเพราะว่าจริงๆท่านผู้ชมขาเซลล์เซลล์ร่างกายของเราทุกวันเนี่ยมันจะมีความเสื่อมไปเรื่อยๆเสื่อมจากอะไรเสื่อมจากการอาหารอาหาร
อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สภาวะแวดล้อมหรืออะไรที่มันเป็นอนุมูลอิสระไงทุกอย่างอ่ะ
อืม มัน คือมันมีสองปัจจัยอ่ะมันมีสองปัจจัยปัจจัยที่เราควบคุมได้กับปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้
อืม ใช่ก็คือมันเป็นอนุมูลอิสระปุ๊บพอมาเข้าไปในร่างกายเซลล์เราก็เสื่อม
อ่า ค่ะ
นะแต่จริงๆนะอาหารเสริมก็ก็มีหลายประเภทนะคะมันก็ดีแต่ละประเภทไปแต่ว่าวันนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเราควรจะทานน้ำมันรำข้าวหรือว่ามันเป็นพื้นฐานของการที่เราทานอาหารเสริมได้เลยทานทุกเพศทุกวัยเพราะว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ อืมใช่ค่ะ ได้หมดเลย
มีสารตัวต้านอนุมูลอิสระที่เขาบอกว่าดีกว่า
ดีที่สุดเลยดีกว่า
วิตามินซีวิตามินอีได้มากกว่าแบบสิบสิบเท่าเลยอะ
โอ้โหหลายเท่าหลายเท่าอืม
เออเป็นหลายร้อยเท่าเลยนะแบบเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
อย่างที่บอกไอ้ต้านอนุมูลอิสระมันมีในไหนนะเบต้าแคโรทีน
วิตามินอ
วิตามินอีวิตามินซี
ีอ่าใช่ค่ะ
อ่าแต่ว่าบอกได้เลยว่าแกมมาออริซานอลเนี่ยคือเขาวิจัยมาแล้วว่าสุดยอดของการต้านอนุมูลอิสระนะคะแต่มันอยู่ในไหนน้องสม
สุดยอดของอืม คือมันหาที่อื่นไม่ได้นะคะซื้อตามตลาดก็ไม่ได้นะคะอยู่ที่น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเท่านั้นค่ะซึ่ง่
อืม ใช
น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวนะคะตราไรซิโอดีที่สุด <laughs> ที่เราเคยรู้มารู้จัก่มาดีกว่าอืม
<laughs> ที่เราใช เพราะว่าอะไรเพราะของเราเนี่ยในการคัดสรรวัตถุดิบอ่าง่ายๆมาจากประเทศเลยนะคะน้องจุ๋ม
ใช่ ประเทศญี่ปุ่นค่ะเจแปน
เจแปนนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเรากรรมวิธีในการที่เราแบบคัดสรรเมล็ดพันธุ์ข้าวมาเนี่ยปุ๊บ่ในการสกัดบีบเย็นออกมานะคะค่าเฮกเซนในการสกัดเนี่ยแทบจะไม่มีตกค้างเลยเพราะต้องบางที่ต้องบอกท่านผู้ชมนะคะว่าบางทีในการที่เรามาคนบีบสกัดน้ำมันรำข้าวออกมาเนี่ยมันจะมีกรรมวิธีในการที่สกัดตัวหนึ่งมันจะมีเขาว่าเรียกว่าสารเฮกเซนมันจะไปตกค้างในน้ำมันรำข้าวนี่แหละแต่ว่าของตาน้ำมันรำข้าวไรซิโอของเราเนี่ยไม่มีสารตกค้างเนาะ
<laughs> ค่ะ ใช อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ อืมใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตัวนี้เราทำเจลาตินจากพืชด้วย
ถูกต้อง
ซึ่งโอ้โหทุกแคปซูลทุกอันเนี้ย
คือทุกทุกเม็ดที่มันออกมาอืม
ขั้นตอนอะไรเงี้ยเรามาสู่มือท่านผู้ชมช่องสิบสาม
ใช่ค่ะ
สยามไทยเราอย่างแบบว่าเต็มเปี่ยมเต็มคุณภาพจริงๆนะคะแล้วก็
ใช่แล้วค่ะครับ มาก
คับคับจอคับขวดคับกระปุกเลยน้องจุ๋มนะ
ครับเลย <laughs> ใช่แล้วค่ะ
คับเหมือนหน้าเราคับจอ
ครับเหมือนหน้าเลย
<laughs> นะคะก็อย่างที่บอกว่าตรงนี้ของเราเนี่ยก็คือเป็นอาหารเสริมเบื้องต้นที่อยากจะแนะนำจริงๆเพราะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันที่บอกว่าบางคนไม่รู้จักน้ำมันรำข้าวเลยนะคะเพราะเราก็เลยอยากจะมาบอกกล่าวเนาะว่าไอ้ตัวน้ำมันรำข้าวเนี่ยก็เป็นน้ำมันแบบชนิดดี
ถูกต้องอืม ใช่แล้วค่ะ
ที่เราเนี่ยมันอยู่ในเขาบอกว่ามันมีน้ำมันไอ้ไขมันสองตัวนะตัวดีกับตัวไม่ดีไง
ใช่ค่ะมันจะคอยสู้กันตลอดเลย
ไอ้ไขมันไม่ดีเนี่ยมันอยู่ในพวกเนื้อสัตว์นะน้องจุ๋ม
ใช่ค่ะพวก
แล้วก็พวกอาหารที่ไม่มีพวกไขมันจากข้าวมันไก่ข้าวขาหมูเนี่ยแหละ
อืม ใช่ค่ะพวกเนี้ยจะเป็นไขมันไม่ดีคือไขมันอิ่มตัวไง
มันจะไปสะสมไง เออมันจะไปสะสมใน
เออ ใช่
ร่างกายไอ้ผนังหลอดเลือด
ใช่ค่ะ อืม
ในหลอดเลือดปุ๊บอ่ะทำให้หลอดเลือดอุดตันเป็นโรคเสื่อมตามมาเบาหวานความเออเบาหวานความดันหัวใจปุ๊บ
ใช่ค่ะ นู่นนี่นั่นอืม ค่ะ
เรามีตัวน้ำมันรำข้าวคือน้ำมันมันเป็นน้ำมันแหละค่ะแต่เป็นน้ำมันชนิดดี
ใช่ค่ะ
ซึ่งทานแล้วไม่อ้วนแน่นอน
ใช่เอาไปสู้กับน้ำมันไม่ดีกับไขมั่นที่มันไม่ดีอืม
มัน ใช เอาไปขจัดไอ้ไขมันเลวออก
ใช่ค่ะ
ไขมันเลวเลยพูดถึงเลวเลยนะใช
<laughs> เลวจ่ริงๆค่ะเพราะว่ามัน
นะแล้วก็ร่างกายเราจะได้แบบมีแต่ดีๆ
ใช่แล้วค่ะทานไปเยอะๆทานไปบ่อยๆนะคะมันก็จะช่วยขับล้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆไขมันไม่ดีตามร่างกายของเรามันก็จะค่อยๆที่จะโดนกำจัดออกไปนะคะแล้วของ
ใช่แล้วก็มีสารอาหารตัวอื่นด้วยนะ
อืมใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีตัวโอเมก้าส สามหกเก้า นะคะ ให้เราได้แบบ คือหลายๆคนบอกว่า เอ้ย มันอยู่ในปลาเท่านั้น บางคนต้องกินปลานะถึงจะได้ เห็นไหมบางทีอยู่ใน อ่า นมผงเด็ก ที่บอกว่าเวลาทานนมผงปุ๊บ มันจะได้แบบ
เขาผสมไงอันนั้นเขาผสม
อ่า มันจะทำให้เด็กแบบว่ามีความ เขาเรียกว่าบำรุงประสาท ทำให้เด็กคิดดีทำให้เด็กเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เซลล์ประสาท
ตอนนี้นะคะ เราไม่ถึง เราไม่ต้องกินนมผงเด็กละ
<laughs> ไม่นะ
คนโตๆกินไม่ได้
อ่าก็กินกินปลาอะไรก็ทานได้นะคะอาหารหลักก็เป็นอาหารที่สำคัญอย่างหนึ่งแต่นี่คือเป็นเพียงแค่อาหารเสริมที่แน่นอนว่าหลักแต่ละมื้อที่เราทานเนี่ยมันไม่ถึงแน่นอน
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ อาหารเสริมค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องมานั่งชั่งตวงวัดอ่ะค่าโภชนาการอ่ะมันทำได้ยาก
ต้องต้องหาช่างมาตั้งข้างๆตัวเล็กๆไหม
ใช่ที่เขาบอกว่า กินผักไม่เกินเอ้ยเกือบกินประมาณสี่ขีดต่อมื้อแต่ที่บอกใครจะมานั่งชั่งตวงวัดไอ้คาร์โบไฮเดรตกี่กรัม
ค่ะ อืม ถูกต้อง ใช่ค่ะ
โปรตีนกี่กรัมเนี่ยเราถึงบอกว่าโภชนาการอย่างที่บอกสมัยนี้เราไม่ถึงแน่ๆ
อืม ใช่ค่ะ
นะอาหารเสริมตรงนี้เราก็เสริมเข้าไปแต่ไม่ใช่ว่ากินปุ๊บไม่กินปลาไม่กินหมูไม่กินอะไรเลยนะไม่ใช่นะคะ
ก็ไม่ใช่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งตัวนี้กินปุ๊บไม่ได้หมายความว่าจะหายเลยหรือจะดีขึ้นเลย
อืม ใช่ ค่ะ
ตัวนี้เป็นอาหารเสริมนะ เพราะฉะนั้นกินไปเรื่อยๆเนี่ยร่างกายมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆปรับไปทีละนิดทีละน้อยนะ
ค่ะใช่
เพราะของเรามันไม่ใช่ปฏิ มันไม่ใช่ยาที่เป็น อ่า ยาปฏิชีวนะที่แบบ อ่า กินไปนานๆแล้วมันจะมีผลข้างเคียง มันทำให้แบบเหมือนประมาณว่าแบบโดสจำกัดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าของเราเนี่ยค่ะท่านผู้ชมกินแล้วไม่มีโดสจำกัดนะ ไม่ว่าคุณจะกินมากแค่ไหนคุณกินได้เลยไม่
เพราะเป็นข้าวไงมันมันสกัดมาจากน้ำมันรำข้าวเนาะ
ใช่ค่ะ เหมือนเรากินข้าวเลย อ่ะ แต่ดีกว่าข้าว
ใช่ก็ถึงบอกว่า
เพราะตัวนี้อืม
เราเอาสารสำคัญจากตัวตัวข้าวเนี่ยก็คือตัวจมูกข้าวเนี่ยมาสกัดให้ท่านผู้ชมเป็นอาหารเสริม
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็กินเสริมกับตัวอาหารหลักที่เราทานยิ่งเราทานอาหารหลักที่มีประโยชน์คุณภาพเราคัดสรรดีแล้ว
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็ทานได้นะคะก็เอาไปเส่ริมกันได้นะ
ใช ใช่ค่ะคือมันอืม
เพราะว่าสารอาหารมันมันเต็มเปี่ยมอยู่แล้วที่
ยิ่งคุณกินข้าวกล้อง หรือว่ากินข้าวเกษตรอินทรีย์ หรือกินอะไรที่มันเป็นข้าวที่มันมีประโยชน์แทนข้าวขาว บวกกับน้ำมันรำข้าวที่เรา ที่เรามาบอกวันนี้เนี่ยค่ะ ผลเนี่ยมันจะเป็นคูณอ่า
ทวีคูณเลย
ใช่ค่ะ มันจะเป็นคูณสองเลยนะคะ
ใช่
อ่า วันนี้นะ
นะ
อ่า วันนี้ไหนๆก็พูดมาถึงขนาดนี้แล้ว จุ๋มมีโปรโมชั่นมาให้คุณผู้ชมดีกว่า
ค่ะ
อ่ะ
นะ
สำหรับวันนี้นะคะ โปรโมชั่นนะคะ สุดๆเลยนะคะ ซื้อสองกระปุกที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะคะ กระปุกใหญ่นะคะ สองกระปุกนะคะ จุ๋มให้ไปเลย ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หนึ่งกิโลนะคะ ส่วนเป็นกล่องข้างหลังตรงนี้นะคะ ซื้อสองกล่องนะคะ จุ๋มให้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ครึ่งกิโลเหมือนกัน
อ่าก็คือได้ทั้งอาหารหลักที่เต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ปลอดสารเคมีนะคะแล้วก็น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวอ่ะเบอร์อะไรคะน้องจุ๋มในโทรมาคุย
ค่ะ อ่ะ สนใจนะคะ โทรมาสอบถามอยากคุยหรืออะไรก็ได้ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์เก้าเก้า นะคะ หกสี่เก้า หกหกหกห้า นะคะ อ่ะ จุ๋มทวนอีกรอบนะคะ ศูนย์เก้าเก้า หกสี่เก้า หกหกหกห้า นะคะ
ตามหน้าจอเลยนะโอเคก็คือโทรมาสอบถามเราสองคนได้นะคะ
ใช่ค่ะ
บางท่านก็อาจจะยังอ่าอยากจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับน้ำมันรำข้าวตัวนี้เพิ่มเติมนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เบอร์ตามหน้าจอได้เลยนะคะ
ใช
เรายินดีที่จะตอบปัญหาทุกคำถามนะคะ
่เลย
ที่ท่านผู้ชมสอบถามมาเนาะอ่ะวันนี้เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ อืม หมดลงอีกแล้วนะคะ
อ่าเดี๋ยวเรามีโปรโมชั่นอะไรอาจจะลองเปลี่ยนบางท่านผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
อ่ะอยากไม่ทานข้าวอาจจะเป็นตัวอื่นนะ
บาง เนาะบางคนอาจจะทานข้าวคือสั่งเป็นสั่งเป็นหลายๆกิโลอยู่แล้วอ่าอยากจะได้ตัวแถมอื่นอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวเราจัดให้อืม
อ่าเดี๋ยวเรามีโปรโมชั่นดีๆใช่นะคะเดี๋ยวมาบอกกล่าวกันต่อไปเนาะแล้วก็คอยติดตามชมเราสองคนกับรายการ
ใช่ค่ะ
Lifestyle by Riceo เหมือนเดิมนะคะ
by Riceo ได้ใหม่เนาะอ่ะ
อ่าได้เดี๋ยววันนี้เราสองคนต้องขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ